การสเก็ตวงกลม วิธีที่ 1 เขียนรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส หาจุดกึ่งกลางของด้านที่วงกลมสัมผัส ลากเส้นทแยงมุม กำหนดจุดประมาณที่เส้นรอบวงจะผ่านบนเส้นทแยงมุม จากนั้นเขียนส่วนโค้งผ่านจุดที่กำหนด จะเกิดเป็นรูปวงกลม วิธีที่ 2 ลากเส้นผ่านจุดศูนย์กลาง กำหนดจุดประมาณที่เส้นรอบวงของวงกลมจะผ่าน เขียนส่วนโค้งผ่านจุดที่กำหนด จะเกิดเป็นรูปวงกลม วิธีที่ 3 ใช้ดินสอสองแท่ง โดยให้ดินสอแท่งหนึ่งจรดที่จุดศูนย์กลาง ดินสออีกแท่งหนึ่งกำหนดให้ขีดเส้นรอบวงของวงกลมแล้วหมุนกระดาษไปเรื่อยๆ จะเกิดเป็นรูปวงกลม